จึ๊บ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 เอ้ยได้แล้ว
แน่นอนเลยเฮ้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 ย ยังไงยังไงยังไง
ไม่เอาดีกว่า
โอ้ไม่เอาเลยผมปฏิเสธเลยจะตังไว้ซื้อเบ็ดใหม่
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะปลาตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
ตอนท้ายโคตรฮาสวัสดีทุกคนด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่ในเกมตกปลาแล้วตอนนี้ผมมีเบ็ด1อัน ที่แขวนด้วย กิ่งไม้เราต้องทำการไปคุยกับคนนะปรับเป็นภาษาไทยเราจะต้องไปคุยกับ BA มา โอ้โหเวลขึ้นเลยเหรอยินดีต้อนรับสาวมงคลใหม่ฉันชื่อ BA นะและฉันได้ยินว่าคุณมาใหม่ที่นี่ใช่ ฮะโอ้มันช่างสุดยอดมากเลยจับปลาให้ฉัน3ตัว ซึ่งเราต้องจับปลาเกมนี้แล้วผมก็ยังไม่รู้เทคนิคว่าเกมนี้มันจะจับปลายังไง ซึ่งดูเหมือนจะมีตะกร้าเต็มไปหมดเลยเนี่ยตะกร้าใครเนี่ยอันนี้อะไรอ่ะ เหมือนแรงมาร์กเลย โอเคนะครับผมเราก็จะใช้เบ็ดตกปลาอันนี้เรานะในการปลาผมต้องเล็กดีๆยอดเยี่ยม แล้วก็กดเขย่านะเขย่าไปเรื่อยๆชาตินี้จะถึงไหมเนี่ย เฮ้ยเมื่อไหร่ปลาจะกินเนี่ยจะต้องเขย่าไปนานแค่ไหนเนี่ย เกมเพลินๆ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเจอปลาแล้วไงต่อให้เรากดค้างอะไรอ่ะอุ้ยอ๋อคือถ้าเรากดค้างมันจะไปด้านซ้าย เฮ้ยไปด้านขวา และถ้าเราปล่อยมันจะไปด้านซ้ายเฮ้ยได้ปลาแล้วใช่ไหมเนี่ยนี่อันที่4 fishing ปลาแซลมอน นี่ผมได้ปลาแซลมอนเลยเหรอเนี่ย แพงนะเนี่ยเขาบอกว่าให้จับปลา3ตัวเราต้องจับ3ตัวนะ เฮ้ยลุงขายข้าวมันไก่จอยผมมาเนี่ย
ว่ายังไง
เขย่าเลย เฮ้ยเจอปลาแล้วฮึบมาจื้ออาจจะโอ้ยโอ้ยโอ้ยปลามันไม่นิ่งปลามันไม่นิ่งโอ้ยโอ้ยเล่นยากอยู่นะ เฮ้ย โอ้ยไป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 โอ้ no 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 โอเคโอ้ย เฮ้ยมันบังคับยากจังเลย จืบจึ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 บเอ้ยได้แล้ว เฮ้ยปลาอะไรอ่ะปลาใหม่นะเนี่ย ปลาอะไรเนี่ย แปลกอ่ะมันก็แปลกจริงด้วยปลาอะไรผมก็ไม่รู้ <laughs> เป็นเกมแบบชิวๆนะฟังเพลงก็ชิลชิลทุกอย่าง เนาะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนเจออะไรอ่ะเฮ้ยนั่นมันคืออะไรอ่ะ เหมือนกล่องเลยเราต้องได้เราต้องได้เราต้องได้ มานี่โอ้ยอยู่นิ่งอย่างนี้ก็เสร็จพี่เลยดิ อุ้ย อุ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ ลังเหยื่อเฮ้ยลังเหยื่อ เอ้า หายไปเลย นาน เดี๋ยวผมเข้าดิสไปนะ สวัสดีครับคุณลุงขายข้าวมันไก่คุณจะมาตกปลาหาไม่ขายข้าวมันไก่แล้วเหรอมาขายปลาทอดแล้วเหรอ เอ้า อะไร
โอ้ พี่ดูตัว
ไอ้เนี่ยรั่วเลย
ตั้งนานกูได้แค่เนี้ย
โอ้
เออ
โห
คุ้มเลยครับพี่คุ้มเลยว่ะ
พี่ดูปลาผม
โอ้
รู้สึกว่าเราต้องไปหาที่ขายปลานะครับผมเดี๋ยวไปหาก่อน นี่พ่อค้าขายปลาสวัสดีพ่อค้าคุยเลย
พ่อค้าไม่ให้ตังค์เท่าไหร่
สวัสดีให้ช่วยอะไร ฉันอยากขายสิ่งนี้ใช่ฉันอยากขายสิ่งนี้
เออ
พ่อค้านี่ไงผมจะขายสิ่งนี้
โอ้โห อยากได้ปลามาด้วยพี่โอ้โห
นี่ไงเราสามารถขายได้นี่ได้เงินแล้ว
แทบร้องไห้
มาเรามาตกต่ออย่าเพิ่งเฮ้ยอะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่า แอนโชวี
แอนโชวี 0.3 กิโลกรัม เอ้ย
ผมขายได้ 21แม่งเผลอๆแม่งจะแพงกว่าแซลมอนแล้วเมื่อกี้
เอ้ย
ไม่
ครับพี่
มันคือปลาซาดีนนั่นแหละ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่บ่าวปลาพี่นะพี่บ่าว
เฮ้ยเฮ้ยดึงแรงดึงแรง
เฮ้ย
โอ้
ดึงแรงดึงแรง
ยโอ้ยใหญ่แน่นอนใหญ่แน่นอนใหญ่แน่นอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ยังไงยังไงยังไง
ดูดิโอ้ยพระอาทิตย์เฮ้ยพระอาทิตย์ตกโคตรสวยอะ เกมนี้สำหรับคนที่แบบชิวๆนะครับผม
เอ้
อยากเล่นชิวๆนะไม่ใช่เหมือนพวกนั้น
ย ต่อ
ไม่ใช่เหมือนพวกนั้นสองคน
เออ
อะไร
ยังไงยังไง
ดูเหมือนว่าเราสามารถซื้อเบ็ดตกปลาใหม่ได้นะครับผมตอนนี้เรามีเงินอยู่ประมาณ479เราซื้อเบ็ดนี้ได้
เออ
ซื้อเลย เฮ้ยเพิ่มความเทพทูอันที่สองดูเหมือนจะเป็นอุปกรณ์นะนี่เราสามารถติดตั้งได้แล้วก็มีเหยื่อด้วยคนดู มีเหยื่อให้เราด้วยเฮ้ยอะไรเนี่ยเหยื่ออะไรเนี่ย
โอ้ย
โชคที่ต้องการ100ความยืดหยุ่นเฮ้ยสามารถใส่เหยื่อได้นะครับผมเกมนี้ไหนดูเหยื่อดิ
เออ
เอาไม่มี เฮ้ยเหยื่อ
พี่ได้ปลาหมอหางดำเหรอพี่ ปลาหมอหางดำพี่
ใช่
เฮ้ยเจอแล้วอุ้ยอุ้ยกลายเป็นว่าผมตกง่ายเลยดิใหญ่ขนาดนี้
โอ้ย 30 บาท
What
เอ้ยปลาใหม่ ได้ปลาแดง
ปลาใหม่
โอ้ย33 บาท
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> อะไรวะน่ะ
มึงไปต่อยฉลามไม่น็อกแล้ว
เอ้ย ปลาเหมือนเดิมเลยแล้วเงินเราจะครบแล้ว
เอ้ยโอ้ ผมอยากรู้ว่าครับเนี่ยว่าในบ่อนี่มีปลาพ่องเหรอ
เราไปคุยกับ BR กันเถอะ
จับได้
โอ้
โอ้เย่เวล up แล้วครับผมตอนนี้เวล5แล้ว
อุ้ยปลาตัวเดิม
ดูเหมือนคุณจะพร้อมกับการต่อสู้สัตว์ลึกลับที่สุด
โอ้ยพี่จะไปสู้กับคาเก้นเหรอครับพี่
เดี๋ยวเราว่ายไปตรงนู้นดีกว่าเผื่อเราจะได้ของดี
อุ้ย
ลองป๊อปปี้
โอ้โห
เจอ
มาแล้ว
จุดเดิม ความแตกต่างไม่มีลองเอาบนนี้เลยแล้วกัน
โอ้เวท
<laughs> เฮ้ยจากคลิปครั้งก่อนที่ผมได้ให้คำถามพวกคุณว่าคุณชอบตัวกวนอะไรมากที่สุดแล้วก็มีคนตอบกันมากมายและครั้งนี้จะเป็นคำถามต่อไป ในแก๊งตัวกวนของเราเนี่ยคุณชอบใครมากที่สุดคอมเมนต์มาได้เลยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้20ใจก่อนจะไปดูคลิปกันเลย ขอให้สนุกแล้วตอนนี้เรามีเงิน 1,200 เราซื้ออะไรได้บ้างเนี่ยเฮ้ยเบ็ดอย่างนี้อัพขั้นต่อไปใช่เลย เรามาใส่เบ็ดใหม่
โอ้ยปลาตัวนี้เอาว่ะปลาโอ้ยโอ้ย
มาของผมแล้วอุ้ยทำไมมันอันเนี้ยอุ้ยทำไมมันเล็กลง
โอ้ย
อุ้ย แบบว่าตัวดีแน่เลยอุ้ย
นะพี่ถ้าเราไม่
โอ้ย
โอ
ได้เบ็ด้แบบ
ยตัวดีแน่เลยโอ้ย
โอ้ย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 
ปีกไม่เฮ้ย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 
เฮ้ยปลาฉลาม
เอ้ย
แข่งกัน
ด้วยพี่
ตัวอะไร
ใครได้ปะ
แซลมอนโอ้โห
นะฮะแซลมอน
แซลมอน
มันจะได้ปลาฉลามแบบเขาจังเลย จระเข้ด้วย
โอ้ย ผมได้กิ่งไม้
จริงว่ะ
สู้ตั้งนานได้กิ่งไม้โอ้กูสู้กับกิ่งไม้
โอ้ ย
กูสู้กับกิ่งไม้ มีชีวิตเด้อ
ดีใจด้วยพี่
กิ่งไม้มีชีวิตชิวเลยเรียบร้อยมาที่อุ้ย
เย้ ปลาขอโอี
ล
้
เฮ้ยมาดูกันนะว่าปลาตัวนี้จะขายได้อะไร หุย200กว่า
เฮ้ย รวยเลยดิพี่รวยเลย
รวยเลยเรามาสำรวจแมปตรงนี้กันนะว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งก็จะมี ที่ตรงนี้ซึ่งตกปลาได้ไหมไม่รู้หรือว่าได้
ว้า
เฮ้ย ตกได้จริงดิ
ก็ทำให้มันหา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดด้วย โอ้โน ปลาอะไรวะเนี่ย
คนขายเหยื่อตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้อะ เดี๋ยวดูชัดใช่ <laughs> ตกตรงเนี้ย ผมคิดว่าเกาะตรงนู้นมันน่าสนใจมากเลยซึ่งมันมีสิ่งปฏิกูลที่มันทำอะไรไม่รู้ทำไมมันถึงลอยอย่างนั้น ไปเถอะ
เฮ้ยต้องไปดูเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอปลา
ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ที่ชื่อว่า
เล่นไปได้
รูปปั้นแห่งการปกครองมาดูกันว่าแถวนี้เราจะตกได้เยอะไหมแต่ตรงนู้นตกโคตรเยอะเลย
ตรงนั้นอาจทำโอ้ยตรงนั้นอาจทำดีๆก็ได้นะพี่ตรงนั้นอ่ะโอ้ย
ทำเลดีทำเลดี มาดูกันว่าเราจะได้ปลาใหม่แถวนี้ไหม
ต้องได้พี่ได้ต้องได้ปลาฉลามแน่เลยผมไม่เข้าใจ
<laughs> มีคนดับกลางทาง
พี่บ่าว พี่บ่าวจมน้ำไปเลย
โอ้ยอีหานี่
<laughs> ที่ทำมาทั้งหมด
ต้องได้พี่ได้ต้องได้ปลาฉลามแน่เลย อ่า
เอ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะกล่องลังเหรอ
ไม่ได้กล่อง ไม่ได้ลังว่ะ
เฮ้ยเปิดมาได้อ๋อได้เหยื่อ ได้กุ้งกับอุ้ยปลาหมึกระดับแร
เฮ้ย
โอ้ร้องไห้แล้ว
ได้แล้วแหละต้องได้แล้ว
คนเล่นอันนี้ด้วยโอ้ยเต็มเลย
นี่ได้กล่องจริงด้วยหนัก8 กิโลนี่ เดี๋ยวค่อยเข้าแล้วกัน
ในถ้าเขาเก็บเงินนะพี่ถ้าพี่จะขึ้นลิฟต์แบบมีแบบขึ้นลิฟต์เสีย400อ่ะโอ้โหโคตรแพงเลย
โอ้โหคือลิฟเสีย400ไม่เอาดีกว่า
โอ้ไม่เอาเลยผมปฏิเสธเลยเก็บตังค์ไว้ซื้อเบ็ดใหม่
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะปลาตัวอะไรอ่ะคุณหนัก100 กิโลเฮ้ย
เฮ้ย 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 เฮ้ยโคตรใหญ่เลยพี่โอ้
เฮ้ ยไม่ใช่ตัวนี้
อ้าว
ตัวอะไรวะ
โอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วต้องโอ้ย โอ้ยพี่อย่ามาอวดผมพี่อย่ามาอวดผมโอ้ย
พี่เอา <laughs> เอาแบบนี้นะเอาแบบนี้นะ ขอแบบนี้นะ
โอ้ย
ไว้ใกล้
อะไรเนี่ย
<laughs> เวลอัพพอดีเลย
แซลมอนโอ้ โอ้เออ
เฮ้ยผมได้ปลาตัวใหญ่แล้วนะ ซึ่งเกมนี้ก็เล่นฟินมากเลยโอ้โห
ผมยอมไม่ได้ ยอมไม่ได้แบบนี้ยอมไม่ได้ละไม่ได้ละแบบนี้ไม่ได้ละ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้
เออ
ยังไม่ได้อย่างไร
ผมต้องว่ายน้ำไป ไม่ยอม
ปึ๊บนั่นได้กล่องเปิด
เฮ้ย เฮ้ยงาน
เฮ้ย เฮ้ยได้อะไรอ่ะ อ๋อปลาธรรมดา
แล้วพี่บ่าวจะใช้ไม่มาก่อนี้เหรอพี่บ่าว
พี่เห็นผมยังอะ จะตายก่อนไหมจะตาย
โอ้โหปลาตัวใหม่มาอีกแล้ว แต่ปลาตัวนี้ใหญ่กว่า
ว่าอะไรเนี่ย
โอเคเราได้เวลาเอาปลาตัวนี้ไปขายกันนะฮะ สวัสดีลูกค้าเอานี่มาขาย กิ่งไม้10 บาท เราจะขายไปเรื่อยๆและปลาเล็กเนี่ยแพงกว่าปลาแซลมอนอีก เฮ้ยในขนาดนี้อะไรเนี่ย
ลูก
เพิ่มอัตราในการจับปลากลายพันธุ์
พากายมาเลย
นี่ได้81 บาทกับปลาตัวนี้ครับ ได้106โอ้ผมว่าปลา legendary ที่ผมหาได้ตอนนั้นแม่งยังดีกว่าเลย หุย200 กว่า โอเคนะท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะคุณชอบเกมแนวนี้เกมเพลินๆหรือเกมแนวตกปลาอย่างนี้ต้อง map นี้เลย Fisch หรือ New Fisch มาตกได้นะครับผมซึ่งเกมนี้มันก็เป็นบรรยากาศที่สดชื่นเลย map ก็สวยภาพก็สวย และแถมตกปลาก็สนุกด้วยนะฮะ และสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน
จริงครับ
เหลือ
ถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้ก็คอมเมนต์กันได้นะฮะแล้วก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายทุกคนบายจะใจบ๊ายบาย
ไม่
ปั๊บด้วย
บ๊ายบาย
ไปก่อนเป็นไกลนะครับ